ทอนวาวันนี้ทำอะไรอยู่ครับ หืม ทอนวาทำอะไร ไปหาพี่แพรไปหาพี่แพรไปหาพี่แพร วันนี้เด็กๆปิดเทอมกัน แพรวาก็ เลี้ยงน้องนี่พี่แพรวาพี่สาวคนโต แพรวา ทำอะไรอยู่
เล่น
มาฟอนมา ไหนมานี่เอาของเล่นหนูมาดูดิ ไหนของเล่นหนู เล่นไหนเล่นไหนอันนี้อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ นี่ไปขี่ม้าให้ดูหน่อยไหนทำไง ขี่ม้า เอาเพลงด้วย มาวิ่งเอ้ย ท่านี้ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ใช่ป่ะเอาน้องขึ้นให้น้องเอ้ยเอาน้องขี่ม้าดีๆหน่อยเร็ว ขี่ใหม่ขี่ใหม่ ขี่ใหม่ นู่นตั้งม้าตั้งแล้วไปขี่ นี่ ไหนทำไงระวังล้มระวังล้ม มาทางนี้มาตรงกลางเนี่ย โอ้ย เอ้ยอันนี้แพรวาเล่นคนเดียวเลยพี่แพรไม่เล่นด้วยเหรอ เด็กขี้เหงาเหรอ เป็นเด็กขี้เหงาโอ้ยล้ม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  โอ้โห โอ้โห ห่วยขึ้นมาฟัน มาอย่างเงี้ยเหรอ ไปวิ่งหาพี่แพรลูก หาพี่แพร นู่นนู่นพี่แพรมีอะไรไปดูขอของเล่นพี่แพรไป ไหนพี่แพรไหนชี้คนไหนพี่แพร จะ ไหนเต้นให้ดูหน่อยท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจเอาเพลงอะไรอีกเพลงอะไรนะที่ฟันวาชอบเต้น
รออะไร เรากำแกง
ก็เถอะที่เข้ามาเป็นมะเร็งเอาจะเปิดเองเลยเหรอทีวี ซันวาได้ขวบ5 เดือนแล้ว มาเปิดให้มา เปิดให้ไหม ให้พี่แพรเปิดให้ไป รีโมทให้พี่แพร
เปิดบัสมันปิดบัสอยู่
ไม่อะไร เปิดให้น้อง รีโมทไปให้พี่แพรเลย ไปให้พี่แพร ไปแล้วเปิดเพลงให้เต้นไป เอาไปให้พี่แพร ให้พี่แพรเร็ว มาเอาไปให้พี่แพรลุก ให้พี่แพรเปิดให้ ไปให้พี่แพร ไหน ให้พี่แพรเร็ว นอนไหมหรือจะกินนมนอน เด็กชายซอนวา เก่งกระเด้งเอาเร็วเก่งกระเด้งเร็วไหน เก่งกระเด้ง เก่งกระเด้ง ใครมาเบ่งกระเด้งออกไป ให้มาร้องเพลงให้น้องเต้นหน่อยเร็ว แก ไหนร้องเพลงไอ้นี่เนี่ยเก่งกระเด้งอะไรน้องจะเต้นป่ะเอา
เก่งกระเด้ง
เอา
สีแดงก็เก่ง
เออ
ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไปเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีแดงก็เก่ง
<laughs> เอาใหม่ดิ
เก่งกระเด้ง
อึ้งอึ้ง
แดงก็เก่ง
อึ้งอึ้ง
ใครมาเบ่ง
อึ้งอึ้ง
กระเด้งออกไปเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งแดงก็เก่ง
เด้งเด้งโอ้โหเด้งใหญ่โอ้โหโอ้โหเด้งเด้งเด้ง
ใครมาเก่งเก่งเก่งกระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง สีแดงก็เก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไปเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีแดงก็เก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป
เนี่ย ร้องใหม่
เก่งกระเด้ง ใครมาเก่งใครมาเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป
เปิดให้พี่แพรเปิดให้น้องเอารีโมทให้พี่แพรแล้ว เอาซอนมาเปิดเองเก่งจังเลย
จริงเหรอ
เออปุ่มเนี้ยป่ะ โอ้ฟอนมาเปิดทีวีเองอ่ะ เดี๋ยวเขาจบคลิปเพียงเท่านี้นะแพรวาบ๊ายบาย เนี่ย ฟอนมาบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ตอนบ๊ายบาย ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ไปบ๊ายบายทางนู้นมันบ๊ายบายทางนี้อ่ะบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย ตอน อ้าวเด็กง่วงแล้วจะนอนแล้วบ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย เนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไงบ๊ายบาย บ๊ายบายทำไง บ๊ายบายทำไง อ่ะบ๊ายบายเร็ว โอ้ยจะได้บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก็ได้ สวัสดีครับเร็ว ทำหูตึง บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาเดี๋ยวเปิดให้บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายไม่ใช่พูดดิเอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ ไปนะ บ๊ายบาย